นี่ครับ เสร็จงานแล้วครับวันนี้ บทสรุปแล้วได้ทั้งหมด 10 เที่ยวครับ ก็กินเลี้ยงตอนเย็นนิดหน่อย เลี้ยงคนงานนิดหน่อยครับ เห็นเจ้าภาพบอกว่าถ้าใครจะมารับจ้างสวนวันนี้ต้องสอบเข้าครับ ปีหน้า ว่าสวัสดิการดูสิครับ ลาบเลือด ลาบเลือดก็มี กุ้งย่างก็มานะครับ มีน้ำจิ้มผัก เมื่อกี้ซอยจุถ่ายไม่ทันครับ มาไม่ทัน โอ้ เสียดาย นี่ครับ มากันเพียบเลยครับนี่ ลูกๆ หลานๆ ยายทวดยังมาเลยครับนี่ นี่ครับ ทวดมาให้กำลังใจนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
อะไรแบบเจริญแปลว่ามีผลงานน่าพิจารณา
นี่ครับ เสี่ยบะ กินกุ้งกันอยู่ นี่นะครับ ข้าวกล้องของเรานะครับ ผสมข้าวขาวด้วยครับ หุงกินกัน เอ้ย เจ้าของแบรนด์ก็กินนะครับ ข้าวกล้องอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่ถามมาครับ เพราะเขาเคยกินครั้งแรก <laughs> นี่ครับ ฝั่งนี้เผากระท่อมอยู่ครับ นี่
เผากระท่อม เชิญมา เชิญมา
เสี่ยนวลทำอะไรครับ
จุดไฟครับ
จุดไฟทำอะไรครับ
ต้มกระท่อมครับ
อ๋อ ต้มกระท่อมครับ ไม่ เผากระท่อมครับ นี่ครับ เดี๋ยวทีมงานครับ ทีมงาน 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 โอ้ นี่ครับ โอ้ย พี่ผู้การบอกว่ามาถ่ายทางนี้ดูบ้างครับ เขาจะโชว์ผลงานเขา อะไรนี่ นี่นะ ว้า เขาเรียกอะไร ภูเขาอะไร
ภูเขาดอกไม้
ภูเขาดอกไม้ ใครทำ
ไหน
เออ สุดยอดเลย ทำนานหรือเปล่า
ตอนนี้มีกุ้งด้วยนะครับ
หึ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ไม่ได้ดูนี่ เต็มๆ นี่ เออ
แม่ ตุกรบรถ
โอ้ แม่บอกว่าเก็บลอตเตอรี่ไว้ทุกรถทุกทะเบียนครับ ลืมเก็บมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับเนี่ย ถอนมันไป 6 ไร่ครับตรงนี้ ได้ 10 เที่ยวครับ 10 เที่ยวครับ บรรยากาศยามเย็น สังสรรค์กินเลี้ยงกันหน่อย พักผ่อนนะครับ โอ้ หนีแล้วครับ ยารีหนีแล้ว บรรยากาศชื่นมื่นครับ ตอนเย็นครับ โซยกันอยู่ครับข้างบนครับ ลาบเลือด โอ้ กุ้งย่าง กุ้งเผา เดี๋ยวแอดมินก็หิวเหมือนกันแหละ แอดมินก็อยากกินเหมือนกันแหละ
ผสมสี
โอ้ เดี๋ยวไม่ทันครับ
แล้วก็ถ่ายให้ดู
แอดมินไม่ปอกเปลือกเลยครับ ได้กินได้ครับนี่ เดี๋ยวไม่ทันเขาครับ อร่อยมากครับ
จริงๆ ไอ้ใส่ก่อนแบบบอกหม้อ
แถมผักนิดหน่อย
หม้อพ่อบอกกี่ขาน้องไม่จับ
นะฮะ น้ำ เอ้า อะไรครับ น้ำมา
เหล้าขาว
นี่ครับ น้ำใส น้ำใส
ถอนมันของตัวเองต้องกินเหล้าขาว
<laughs> ถ้าถอนของคนอื่นล่ะ
ต้องของคนอื่นก็เหล้าสีครับ
นี่ครับ สูตรนะครับ เวลาถอนมันของตัวเองให้กินเหล้าขาวครับ ถอนของคนอื่นเหล้าสีอย่างเดียวครับ
สีกับเบียร์ครับ
สีกับเบียร์ด้วย
มัน
ทีมงานครับ สไปรท์ครับเนี่ย สไปรท์สูตรใหม่ครับ ประคองตับครับ อย่าให้มันเผาไหม้เกินไป
แผนกต้ม แผนกต้ม แผนกต้มก็มีนะ แผนกต้มนี่
นี่ครับ ทำงานเสร็จก็เผากระท่อมมาเลยทีเดียวครับ
เผากระท่อมแล้ว เผาทิ้งแล้ว
บรรยากาศครับ สุดยอด โอเคครับ จากยูทูบเบอร์ โบกมือให้แฟนคลับหน่อย เอ้ย โบกมือแฟนคลับ เอ้ย แจ๋ว โอเคครับ นี่คือผลงานที่เสร็จแล้วครับวันนี้ เจอกันคลิปหน้า แปลงหน้าครับ เราจะไปไหนก็ติดตามกันด้วยครับ